เขามา หางวดติดเนาะมางวดที่6เพิ่นหลุดว่าซั่นเพิ่นว่าที่แรกเซียนเพิ่นก็ ส่งคิดหน้าคิดหลังอยู่เป็นแต่ไปต่ออยู่บ่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าห่วย
FC เพิ่นขอร้องมา
ก็เลยบอกว่ามีพี่น้องถามหาตัวล่ะว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่า
FC เพิ่นก็ถามหาว่าตามเซียนใหม่ให้แน่จ้า
ถ้าจังซั่นก็ได้อยู่พศว่าซั่นเดี๋ยวสิส่งไปให้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยส่งแนวทางมาให้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ลุงสอสวัสดีจ้า
สวัสดีคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี่ครับสวัสดีทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้อง FC เฮาก็ได้ เป็นไดคือซึบเลือบแต่มื้อนี้ พี่น้องคือยังมากมากหน้าหลายตาแอดมินก็ได้
เอาก็อยากได้โชคได้ลาภนำเซียนใหม่นี่แหล้ว
จนขาข่อยสั่นไว้มื้อนี้ เห็นกล้องหลายพี่น้องโอ้ โทษโทษโทษ
แนวทางตำเล่าเขาว่าซั่นก็เลยอยากมาตามอยากมาถาม
บอก แต่ว่างวดเบิ่งหนึงนี่ต้องขอเท้าความหน่อยหนึงเด้อพี่น้องเซียนใหม่ก็หลุดนะครับ เข้าแต่เลขเด่นเลขเด่นก็มี4กับ0เนาะครับ ก็เข้า0นะครับ ก็มีแต่เข้าแต่เลขเด่นเซียนเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อว่าซั่น ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดว่าซั่นเพิ่นว่า พี่ตราบใดที่พี่น้องเรียกร้องเซียนเพิ่นก็สิให้แนวทาง ไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่ามันก็เข้ามา หางวดติดเนาะมางวดที่6เพิ่นหลุดว่าซั่นเพิ่นว่าที่แรกเซียนเพิ่นก็ ส่งคิดหน้าคิดหลังอยู่เป็นแต่ไปต่ออยู่บ่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าห่วย
FC เพิ่นขอร้องมา
ก็เลยบอกว่ามีพี่น้องถามหาตัวล่ะว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่า
FC เพิ่นก็ถามหาว่าตามเซียนใหม่ให้แน่จ้า
ถ้าจังซั่นก็ได้อยู่พศว่าซั่นเดี๋ยวสิส่งไปให้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยส่งแนวทางมาให้ ก็ถือว่า โชคดี ของพี่น้อง FC เนาะถามมื้อนี้ถ้า คิดว่าก็บ่น่าจะพลาดเนาะความคิดเซียนเพิ่นก็ว่า
นั่นก็เป็นแนวทาง
ก็มั่นใจอยู่ก็มั่นใจอยู่แต่ว่าก็ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะมันก็มีเขามีหลุดเซียนเพิ่นก็วางซั่นละ พี่น้องเฮาก็ไปพิจารณาเอาเนาะก็บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิเข้าตัวใดสิมาตัวใดเนาะ
เซียนเพิ่นก็แฮงอยากให้ได้คู่มือพุ่นละเนาะ
แม่นเพิ่นก็อยากให้พี่น้องเฮาได้ตลอดนะครับเอาเขียนหัวข้อไว้นำ ครับเขียนหัวข้อไว้เลยนะครับ วันที่24กุมภาพันธ์2568นะครับตำเล่าเซียนใหม่นะครับ เอาเลขเด่นไปก่อนนะครับ เด่น5กับ7เด่น5รอง7นะครับวงกลมที่5นะครับ วงกลมที่5ต่อไปก็จับคู่2ตัวนะครับ74 85 67 45 56 78 89 68ท่านบ่พี่น้องถ้าว่าท่านเดี๋ยวสิทวนให้อีกเทื่อนึงเนาะครับ เด่น5รอง7นะครับ จับคู่ 74 85 69 45 56 78 89 68เน้นครับขีดเส้นใต้หรือวงกลมก็ได้นะครับเน้น 74 85 45 56และ78ท่านบ่ครับ เน้น 74 85 45 56และ78พี่น้อง FC ก็อย่าลืมเด้อครับตัวเลขทุกตัวกลับด้วยนะครับกลับด้วย บวกบนบวกล่างเอาไว้นะครับ ตัวเลขก็ตามนี่ละ
มันเป็น
นะเบิ่งเอาทั้งนี้ก่อนเด้อ ถ้าได้เราบอกเด้อได้ไป เบิ่งตัวเน้นตัวหนักกับตัวขีดเส้นใต้นะครับตัวขีดเส้นใต้ตัวเน้นตัวหนักนะครับ เอาทั้งนี้บัดนี้
ค่ะสำหรับแนวทางเซียนใหม่เพิ่นกะให้ไปแล้ว FC กับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ริมโขงบ่ครับก็พอดีมื้อเช้านี่ เพิ่นเพิ่งส่งมาให้ตอนเช้านี่แหละครับเพราะว่าตอนแรกเพิ่นก็บอกว่าโอ้เลขมันหลุดว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้า
เลขมันหลุดเพิ่นก็เทิงคิดหน้าคิดหลังว่าซั่นย่านพี่น้อง FC บ่เอาว่าซั่นย่านพี่น้อง FC บ่เบิ่ง
ก็เลยส่งซ่าบ่
ก็เลยเว้ากับเพิ่นครับก็เลยเว้ากับเพิ่น เพิ่นก็เลยตกลงส่งมาให้นะครับเพราะว่าก็มีพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ถามหาอยู่ก็บ่ได้หลุดเรื่อยเนาะตัวเลขของเพิ่นก็วิ่ง5ตัวเดียวเนาะ
เข้าตัวเด่นตัววิ่งของเพิ่นคัน
ครับเขาตัวเด่นอยู่บอกให้เพิ่นฟังเพิ่นก็เลยว่าโอเคว่าซั่น ก็มีพี่น้องถามหาหลายท่านอยู่บอกว่า อาจารย์ที่เพิ่นอัน ให้อัน
เลขเด่นตัวเดียว
วิ่งตัวเดียวโคโลนเดียวว่าซั่น เพิ่นถามหาอยู่ก็เลยบอกให้อาจารย์เพิ่นฟังเพิ่นก็เลยตกลงส่งตัวเลขมาให้นะครับ ตัวเลขเพิ่นก็มีคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ ก็มี8คู่8หาง คือเก่าพี่น้องก็เขียนหัวข้อไว้นะครับ เขียนหัวข้อไว้ วันที่24 กุมภาพันธ์ 68ครับ ตำลาวของอ.ริมโขงนะครับ สำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ ที่ เขามารับชมนะครับสำหรับ
เพิ่นจับคู่ให้หลุดเนาะค่ะ แต่ว่าโตเด่นของเพิ่นโตวิ่งเพิ่นน่ะคันไผรูดก็จะได้เพราะเพิ่นให้มาหาตัวเดียว
แมน ครับ ให้มาหาตัวเดียวสำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ผู้ใดเซียนวิ่งเซียนแลนก็ถือว่า
ผ่าน
ผ่านได้ เงินกันนะครับ
มื้อนี้เพิ่นให้โตใดเด่นวิ่งรูดมาจ้ะ
เลขเด่นมื้อนี้นะครับอ.ริมโขงตำลาวนะครับ วันที่24กุมภาพันธ์68เพิ่นเด่นมาให้ เด่น5นะครับ วงกลมที่5วงกลมที่5รอง6มื้อนี้ให้มา2ตัว
มื้อนี้สองโต
แมนเด่น5กับรอง6มื้อนี้
จ้ะ
เพิ่นจับคู่ให้8คู่8หางนะครับ8คู่8หาง เหมือนเดิม ครับเอาก็เอาเลขจับคู่ไปก่อนเนาะเดี๋ยวสิอ่านให้ฟัง จับคู่2ตัว85 96 07 56 67 89 90 97ครับ เน้น85 96 56แล้วก็67เป็นขีดเส้นใต้ให้หาคู่หาเอ้ยสี่คู่สี่หางครับ สี่คู่สี่หางสำหรับอ.ริมโขง เลขเด่นกับเด่น5รอง6ครับ เอาเดี๋ยวสิทวนให้พี่น้องเขาฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะบางท่านก็อาจสิบ่ทันเขียนเนี่ยบ่ทันแน่นอนล่ะครับเพราะว่า บางคนก็สิเขียนช้าเนาะ เอาเดี๋ยวทวนอีกเทื่อหนึ่งครับจับคู่2ตัว85 96 07 56 67 89 90 97ครับ8คู่8หางตัวเน้นตัวหนักก็85 96 56แล้วก็67นะครับ
ค่ะเพิ่นว่า จดบ่ทันขอเบิ่งตัวเลขได้บ่ว่าซั่น
นะก็ได้คือกันนะเอาทางนี้
จ้ะ
เอาทางนี้ก่อนเนาะครับ ตัวเน้นตัวหนักก็คือตัวที่ขีดเส้นใต้ล่ะครับ ตัวขีดเส้นใต้นะครับ
นี่ก็เป็นแนวทางของอ.ริมโขงเนาะค่ะ
ครับ
ก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งเพราะว่าเพิ่นให้มาก็เป็นแนวทางเท่านั้นนอกจากลุงสอก็เป็นสื่อกลาง
แมน
มานำมาแบ่งปันให้ FC อีกรอบหนึงก็ขอบคุณอ.ริมโขงแล้วก็ขอบคุณลุงสอที่นำมาแบ่งปันให้กับ
ครับ
FC เนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับให้โชคๆมันๆกันเด้อครับพี่น้องเฮาก็ได้ มื้อนี้ก็หวังว่าตัวเลขชุดนี้นะครับตัวเลขของอ.ริมโขงก็น่าจะเป็นเลขโชคลาภสำหรับพี่น้อง FC เฮาสำหรับ
ค่ากับข้าวเนาะจ้ะ
ค่ากับข้าวมื้อนี้เนาะสองทุ่มครึ่งนะครับ
ค่ะ
ให้ได้เฮกันพร้อมๆกันครับรวยยกช่อง
ค่ะ
ขอบคุณครับ